สวัสดีทุกคนนะครับ ก็เจอกันอีกครั้งสำหรับช่องเคมีอังคา วันนี้เราอยู่ในแบบฝึกหัดที่ หกจุดสอง นะครับ เรื่องของการคำนวณปริมาณสารที่เกี่ยวข้องกับมวลนะครับ ก็จะเป็นการคำนวณที่อยู่ในสมการเคมีครับ ซึ่งครูก็จะมาเฉลยทีละข้อทั้งหมด สี่ ข้อนะครับ โอเค เริ่มจากข้อที่หนึ่งก่อน โจทย์ให้ปฏิกิริยามาแล้วนะครับ ระหว่างการผ่านแก๊สคลอรีนลงในสารละลายโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ แล้วก็สมการให้มาแล้ว และจะสังเกตว่ามีเลขอยู่ข้างหน้าสมการแล้วนะครับ แสดงว่าสมการนี้ดุลแล้ว เพราะฉะนั้นเราสามารถคำนวณได้เลยนะครับ ซึ่งก่อนที่ครูจะทำโจทย์แต่ละข้อเนี่ย ครูจะเขียนความสัมพันธ์ก่อนนะครับ เช่นข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยอ่ะ เวลาครูเขียนความสัมพันธ์นะครับ ครูจะอ่านดูว่าโจทย์เขาให้อะไรและหาอะไรในหน่วยไหน เช่นโจทย์ข้อนี้โจทย์ให้หาโมลของโพแทสเซียมคลอเรตที่เกิดขึ้นก็คือของ เค ซี แอล โอ สาม ตัวนี้ ส่วนสิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือแก๊สคลอรีนจำนวน หนึ่งจุดแปดหก โมลก็คือ ซี แอล สอง ตัวนี้นะครับ ดังนั้นในข้อนี้ครูจะเริ่มต้นเขียนความสัมพันธ์ระหว่าง ซี แอล สอง กับ เค ซี แอล โอ สาม นะครับ ซึ่งครูจะพิจารณาที่หน่วยที่โจทย์ให้และโจทย์หานะครับ โจทย์หาในหน่วยโมล เพราะฉะนั้น เค ซี แอล โอ สาม ครูก็จะเขียนความสัมพันธ์เป็นโมล แก๊สคลอรีนที่ให้มาก็เป็นโมลเช่นกัน ซึ่งโมลก็คือเลขข้างหน้าที่เราดุลสมการไปนั่นเองนะครับ แสดงว่า ซี แอล สอง ตรงนี้ก็จะเป็น สาม โมล ส่วน เค ซี แอล โอ สาม ก็จะเป็น หนึ่ง โมล ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาความสัมพันธ์ตรงนี้ไปทำเป็น factor เปลี่ยนหน่วย แล้วก็ไปหาคำตอบกันนะครับ โจทย์ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง โจทย์ให้เราหาจำนวนโมลของ เค ซี แอล โอ สาม นะครับ การใช้วิธีเทียบหน่วยจะต้องเริ่มจากสิ่งที่โจทย์ถาม จะมีค่าเท่ากับสิ่งที่โจทย์ให้มา ก็คือ หนึ่งจุดแปดหก โมลของแก๊สคลอรีน แล้วเราก็เอาความสัมพันธ์ที่เขียนข้างบนนะครับ มาทำเป็น factor เปลี่ยนหน่วย คูณหารเข้าไปโดยตัดหน่วยนะครับ ที่เราไม่ต้องการทิ้ง ข้างล่างก็เลยเป็นโมลของ ซี แอล สอง ซึ่งข้างหน้าของมันเป็นเลข สาม นะครับ แล้วก็คูณด้วยโมลของสิ่งที่โจทย์ต้องการ ซึ่งเป็นของ เค ซี แอล โอ สาม มี หนึ่ง โมล นะครับ เราก็จะตัดโมลของ ซี แอล สอง แล้วก็จะได้คำตอบเป็นโมลของ เค ซี แอล โอ สาม นั่นเองนะครับ นี่คือตัวอย่างโจทย์ในข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ขอคิดเลขแป๊บหนึ่งนะครับ คำตอบที่ได้จะออกมาเป็น ศูนย์จุดหกสอง โมล ถัดมาข้อ หนึ่งจุดสอง ครับ ครูก็มาเขียนความสัมพันธ์ใหม่ครับ อ่านโจทย์ต่อ โจทย์คราวนี้ให้เราหามวลนะครับ เป็นมวลของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ ก็คือ เค โอ เอช นะครับ ตัวนี้ เมื่อต้องการโพแทสเซียมคลอไรด์ โพแทสเซียมคลอไรด์ก็คือ เค ซี แอล นะครับ ศูนย์จุดสี่ห้าศูนย์ โมล ก็คือตัวนี้ แสดงว่าในข้อ หนึ่งจุดสอง โจทย์พูดถึง เค โอ เอช กับ เค ซี แอล นะครับ เค โอ เอช โจทย์บอกว่าให้หามวล เพราะฉะนั้นมวลตัวนี้ต้องมีหน่วยเป็นกรัมนะครับ ส่วน เค ซี แอล โจทย์ให้โมลมาเห็นไหม ครูจะดูที่หน่วยก่อนนะครับ แล้วครูจะเขียนความสัมพันธ์มาก่อน ทีนี้ เค โอ เอช มีกี่กรัม เราดูเลขข้างหน้าก่อนครับ มี หก โมลนะ ดังนั้นตรงนี้ครูจะต้องเอา หก คูณ แล้วเราก็ต้องหาว่า หนึ่ง โมลมีกี่กรัมนะครับ สำหรับโพแทสเซียมมัน สามสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ โอ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ ไฮโดรเจน หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง หนึ่ง โมลจะมี ห้าสิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง แต่จากสมการที่ดุลเป็น หก โมล ตรงนี้ก็เลยเขียนเป็น หก คูณ ห้าสิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง กรัมนะครับ ส่วน เค ซี แอล เป็นหน่วยโมล ดังนั้นเอาเลขข้างหน้ามาใส่ได้เลย ก็คือ ห้า โมล เพราะฉะนั้นข้อที่ หนึ่งจุดสอง ครับ สิ่งที่โจทย์ให้หาก็คือมวลของ เค โอ เอช นะฮะ เท่ากับสิ่งที่โจทย์ให้มา ศูนย์จุดสี่ห้าศูนย์ โมลของ เค ซี แอล นะฮะ นี่ก็คือสิ่งที่โจทย์ถาม เท่ากับสิ่งที่โจทย์ให้ แล้วเราก็มาคูณด้วย factor เปลี่ยนหน่วย โดยหยิบความสัมพันธ์ที่เขียนข้างบนลงมาใส่ให้หน่วยตัดกันนะครับ เพราะฉะนั้น ห้า โมล เค ซี แอล ครูเอาไปหาร ส่วนข้างบนก็คูณด้วย หก คูณ ห้าสิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง กรัมของ เค โอ เอช นะครับ จะตัดโมลของ เค ซี แอล ทิ้ง แล้วก็จะได้กรัมของ เค โอ เอช ออกมา ศูนย์จุดสี่ห้า คูณ หก คูณ คำตอบที่ได้ก็จะเป็น สามสิบ นะฮะ จุดสาม นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ นี่คือโจทย์ข้อที่หนึ่ง ผ่านนะ ถัดมาโจทย์ข้อที่สองครับ การผลิตกรดฟอสฟอริกครับ เป็นดังสมการ เช่นเคยนะครับ จะเห็นว่าเขาใส่เลขข้างหน้ามาให้แล้ว หมายความว่าสมการนี้ดุลแล้ว สิ่งที่โจทย์ถาม จงคำนวณหามวลของกรดซัลฟิวริก ก็คือตัวนี้นะครับ เอช สอง เอส โอ สี่ ที่ต้องใช้ทำปฏิกิริยาพอดีกับแคลเซียมฟอสเฟต หนึ่งร้อย กรัม แคลเซียมฟอสเฟตก็จะเป็น ซี เอ สาม พี โอ สี่ วงเล็บสอง ดังนั้นข้อที่สองครูจะเขียนความสัมพันธ์ระหว่าง ซี เอ สาม พี โอ สี่ วงเล็บสอง นะครับ กับ เอช สอง เอส โอ สี่ อันนี้เรามาดูหน่วยว่าโจทย์ให้หน่วยไหน และโจทย์หาหน่วยไหนนะครับ แคลเซียมฟอสเฟตตัวนี้โจทย์พูดเป็นกรัม นั้นตรงนี้เป็นกรัม ส่วนกรดซัลฟิวริกโจทย์ก็พูดมวล ดังนั้นก็เป็นหน่วยกรัมทั้งคู่นะครับ ซึ่งการหากรัมเราดูตารางธาตุ แต่อย่าลืมว่าจำนวนโมลจะต้องเอามาคูณข้างหน้า เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นหนึ่งคูณ สำหรับกรดซัลฟิวริกจะเป็นสามคูณนะครับ แล้วเราก็หาว่าหนึ่งโมลมีกี่กรัม นั่นก็คือความสัมพันธ์ ซึ่งหรือเราอาจจะสลับที่กันได้นะครับ แล้วแต่เราจะเขียนชอบเอาอะไรขึ้นก่อนก็เขียนตามนั้น แต่เวลาครูเขียนเนี่ยครูจะไล่ตามสมการ ตัวไหนเขียนก่อนครูก็จะเอาตัวนั้นมาเขียนก่อนนั่นเอง โอเค นี่เราหามวลต่อมวลกัน ซี เอ สามตัวเป็นสามคูณ สี่สิบจุดศูนย์แปด บวกสอง วงเล็บ P จะเป็น สามสิบจุดเก้าเจ็ด บวก สี่คูณ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ใส่วงเล็บเปิดวงเล็บปิดให้ครบนะฮะ ของกรดของแคลเซียมฟอสเฟตจะได้เป็น สามร้อยสิบจุดหนึ่งแปด กรัมนะครับ มีหนึ่งโมลคูณหนึ่งข้างหน้ากรดซัลฟิวริกมีสามโมลเอาสามคูณนะ และหนึ่งโมลมีมวลต่อโมลเป็นสองคูณไฮโดรเจน หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ซัลเฟอร์ สามสิบสองจุดศูนย์หก และ O สี่ตัวก็หกสิบสี่เลย ก็จะเป็น เก้าสิบแปดจุดศูนย์แปด ครับ โอเค ครูได้ความสัมพันธ์แล้ว คราวนี้ก็มาแสดงวิธีคิดแหละนะครับ สิ่งที่โจทย์ถามคือมวลของกรดซัลฟิวริก เป็นมวลของ เอช สอง เอส โอ สี่ จะต้องเท่ากับสิ่งที่โจทย์ให้มา หนึ่งร้อยจุดศูนย์ กรัม ตัวนี้เป็นของแคลเซียมฟอสเฟต ซี เอ สาม พี โอ สี่ วงเล็บสอง ดังนั้นครูก็จะต้องเปลี่ยนจากกรัมของแคลเซียมฟอสเฟตเป็นกรัมของกรดซัลฟิวริก เอาความสัมพันธ์ที่เขียนข้างบนลงมาตัด เห็นไหม คือถ้าใครช้าๆเนี่ยอยากให้เริ่มเขียนตรงนี้ก่อน ทุกข้อเลย เวลาเราเขียนความสัมพันธ์เราจะตัดหน่วยได้ง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้น แต่ถ้าใครคล่องแล้วก็สามารถแสดงวิธีคิดได้เลยนะครับ โดยเขียนความสัมพันธ์ไว้ในใจนะ ซึ่งเห็นไหมว่าเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นโมลก่อนนะครับ เราสามารถเปลี่ยนข้ามโมลได้เลย ถ้าเราเขียนความสัมพันธ์ถูกจริงๆ แต่ว่าอย่าลืมว่าจะต้องเอาเลขโมลคูณข้างหน้าเสมอนะครับ ตรงนั้นคือสิ่งที่ต้องระวัง ครูก็ตัดกรัมตัวล่างทิ้งนะครับ คำตอบที่ได้ก็จะเป็น หนึ่งร้อย คูณ สาม คูณ เก้าสิบแปดจุดศูนย์แปด แล้วก็หาร สามร้อยสิบจุดหนึ่งแปด เป็น เก้าสิบสี่ นะครับ จุดแปดหก กรัม นั่นเอง นั่นคือโจทย์ข้อที่สอง นะครับ ผ่านได้นะ อ่ะ ถัดมาโจทย์ข้อที่สามครับ ข้อที่สามมีสองข้อย่อย พูดถึงการเตรียมแอสไพรินนะฮะ แอสไพรินคือ ซี เก้า นะครับ เอาสั้นๆนะอ่ะ ตัว ซี เก้า แล้วกัน เอช แปด โอ สี่ ที่เตรียมจากกรดซาลิซิลิก กรดซาลิซิลิกเป็น ซี เจ็ด นะครับ ตัวนี้ แล้วก็กรดแอซิตริกแอนไฮไดรด์นะฮะ แอซิติกแอนไฮไดรด์ก็จะเป็น ซี สี่ โอเค นะครับ ข้อมูลถามว่าถ้าเราใช้กรดซาลิซิลิก ก็คือตัว ซี เจ็ด นะครับ จำนวนเท่านี้กรัม คำถามที่หนึ่ง จะ ใช้หรือจะเกิดแอสไพริน กี่กรัมนะครับ หามวลของแอสไพรินที่เกิด นะ โอเค เพราะฉะนั้นเหมือนกับโจทย์ ให้ ซี เจ็ด ใช่ไหม โจทย์ให้ ซี เจ็ด แล้วก็ไปหา ซี เก้า เพราะฉะนั้นครูก็ต้องเขียนความสัมพันธ์ก่อนของสองตัวนี้ว่าสัมพันธ์ยังไงในหน่วยไหน แต่อย่างแรกเราต้องเช็คสมการก่อนว่าดุลหรือยังนะครับ เพราะว่าเขาไม่ใส่เลขมาให้ โอเค เราลองเช็คคาร์บอนก่อนก็ได้ครับ ทางซ้าย สิบเอ็ด ทางขวา เก้า กับ สอง ก็ สิบเอ็ด ไฮโดรเจน หก กับ หก เป็น สิบสอง ทางขวา แปด กับ สี่ ก็ สิบสอง นะครับ โอ หก ทั้งสองฝั่งสมการดุลแล้ว เพราะฉะนั้นครูเขียนความสัมพันธ์ข้อ สามจุดหนึ่ง เลยนะครับ โจทย์พูดถึงกรดซาลิซิลิกก็คือ ซี เจ็ด เอช หก โอ สาม กับ แอสไพรินนะฮะ ก็คือ ซี เก้า เอช แปด โอ สี่ โอเค คราวนี้มาดูหน่วยว่าพูดถึงหน่วยไหน แอสไพรินโจทย์ให้หาเป็นมวลก็คือกรัม กรดซาลิซิลิกโจทย์ก็ให้ในหน่วยกรัมมาแล้ว เพราะเราต้องเขียนความสัมพันธ์ในหน่วยกรัมทั้งคู่นะครับ และอย่าลืมเลขสัมประสิทธิ์จำนวนโมลเป็นหนึ่งทั้งคู่ ครูก็จะเอาหนึ่งคูณไว้เสมอ จะได้ไม่ลืมว่าเราจะต้องเอาเลขโมลคูณข้างหน้านะครับ ส่วนกรัมดูตารางธาตุเหมือนเดิมครับ แล้วก็คิดเลขมา กรดซาลิซิลิกจะออกมาเป็น หนึ่งร้อย สามสิบแปดจุดหนึ่งสาม ส่วนแอสไพรินแป๊บหนึ่งนะครับ แอสไพรินจะออกมาเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบจุดหนึ่งเจ็ด โอเค นี่คือความสัมพันธ์ข้อที่ สามจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นแสดงวิธีคิดนะครับ หามวลของแอสไพริน ขอเขียนสั้นๆว่าเป็น ซี เจ็ด แล้วกันนะฮะ สิ่งที่โจทย์ถามเท่ากับสิ่งที่โจทย์ให้ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ คูณ สิบ กำลังสองกรัมของกรดซาลิซิลิกก็คือ อ่ะ เมื่อกี้ขอโทษที กรดซาลิซิลิกเป็น ซี เจ็ด แต่โจทย์ถามแอสไพรินต้องเป็น ซี เก้า ครับ แล้วครูก็เอาความสัมพันธ์ที่เขียนไว้มาทำเป็น factor เปลี่ยนหน่วย เหมือนเดิมครูต้องเอา ซี เจ็ด ไปหาร ก็จะเป็น หนึ่งคูณหนึ่งสามแปด จุดหนึ่งสาม กรัมของ ซี เจ็ด นะครับ และเราคูณด้วย หนึ่งคูณหนึ่งร้อยแปดสิบจุดหนึ่งเจ็ด กรัม ของ ซี เก้า เอช แปด โอ สี่ อ่ะ ตัดกรัม ซี เจ็ด ทิ้ง ก็จะตอบกรัมของ ซี เก้า หรือของแอสไพรินออกมานั่นเอง ห้าร้อยคูณหนึ่งร้อยแปดสิบจุดหนึ่งเจ็ด คำตอบที่ได้ก็จะออกมาที่ หกร้อยห้าสิบสอง นะครับ กรัมของแอสไพริน นั่นคือข้อ สามจุดหนึ่ง อ่ะ ถัดมาข้อ สามจุดสอง ครูยังคงเขียนความสัมพันธ์ของกรดซาลิซิลิกเหมือนเดิม เพราะว่าครูจะเอาค่าที่โจทย์ให้ตัวเดิมมาตั้งและคำนวณต่อ นะครับ ทีนี้ในข้อ สามจุดสอง โจทย์ให้หาอะไร โจทย์เขาถามปริมาตรของแอซิตริกแอนไฮไดรด์ ก็คือ ตัว ซี สี่ นะครับ แต่ปริมาตรเนี่ยไม่ได้บอกว่าหน่วยไหนนะครับ ให้เราคิดหน่วยเอาเอง ซึ่งอาจจะเป็นลิตรหรือว่ามิลลิลิตรก็ได้นะครับ แต่คำถามก็คือว่า เราสามารถเขียนความสัมพันธ์ของ ซี สี่ เอช หก โอ สาม หรือกรดแอซิติกแอนไฮไดรด์ในหน่วยมิลลิลิตรหรือลิตรได้ไหม คำตอบคือเราเขียนไม่ได้นะครับ เพราะว่าการที่เราจะเขียนตรงนี้ได้จะต้องเป็นแก๊ส และก็ต้องวัดที่ เอส ที พี ด้วยตามความรู้พื้นฐาน แต่กรณีของแอซิติกแอนไฮไดรด์เป็นของเหลว นะครับ ดังนั้นเราไม่สามารถเขียนความสัมพันธ์ในหน่วยลิตรหรือมิลลิลิตรได้ แต่ถ้าเราอ่านโจทย์ต่ออีกนิดนึง เราจะพบว่าโจทย์ให้ข้อมูลมาต่อว่า มันมีความหนาแน่นอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปดสอง กรัมต่อมิลลิลิตร สระอีหายไปนิดนึง เราจะเห็นว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการหาคือปริมาตรซึ่งเป็นมิลลิลิตร แล้วเราสามารถใช้ความหนาแน่นตรงนี้เปลี่ยน ระหว่างมิลลิลิตรกับกรัมได้ ดังนั้นในการเขียนความสัมพันธ์เราจึงสามารถเขียนในหน่วยกรัมได้นั่นเอง แล้วค่อยเอามาเปลี่ยนเป็นมิลลิลิตรตอนหลัง โอเคไหมครับ ดังนั้นอะซิตริกแอนไฮไดรด์ครูเลยเขียนเป็นหน่วยกรัมนะ และอย่าลืมเลขข้างหน้า เลขโมลเป็นเลขหนึ่ง ส่วนกรัมเราดูค่ามวลอะตอมในตารางธาตุนะครับ ใครคิดเลขไม่ทันก็ stop ไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวดูว่าคิดออกมาตรงไหม หนึ่งร้อยสองจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ โอเค ได้ความสัมพันธ์แล้ว คราวนี้เรามาแสดงวิธีคิดกัน สิ่งที่โจทย์ถามคือปริมาตรเลยนะ ของอะซิตริกแอนไฮไดรด์ก็คือ ซี สี่ ครูเขียนสั้นๆ ปริมาตรของสารที่เป็น ซี สี่ เท่ากับสิ่งที่โจทย์ให้มาครูตั้งตัวเดิม ซี เจ็ด และครูใช้ความสัมพันธ์ในการเปลี่ยนกรัมของ ซี เจ็ด เป็น ซี สี่ ก่อน จากข้างบนที่เขียนไว้นะครับ ดึงลงมา และข้างบนก็จะเป็น หนึ่ง คูณ หนึ่งศูนย์สองจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ กรัมของ ซี สี่ เอช หก โอ สาม อ่ะ เห็นไหม ตอนนี้ครูจะได้เป็นกรัม แล้วครูก็จะเอาความหนาแน่นดึงลงมาใช้ต่อ นะครับ มาเปลี่ยนหน่วยต่อ โจทย์ให้ว่าความหนาแน่นเป็น หนึ่งจุดแปดศูนย์สอง กรัมต่อมิลลิลิตร นะครับ ดังนั้น หนึ่งจุดศูนย์แปดสอง กรัม ตัวนี้จะต้องเป็นตัวหาร แล้วต่อมิลลิลิตรก็คือต่อ หนึ่ง มิลลิลิตร แล้วก็เปลี่ยนกลับขึ้นไปคูณ เพราะฉะนั้นข้อนี้คิดปริมาตรออกมาจะตอบในหน่วย มิลลิลิตรนั่นเอง โอเค คำตอบที่ได้จะออกมาประมาณ สามร้อยสี่สิบสอง มิลลิลิตรนะครับ นั่นคือคำตอบข้อที่ สามจุดสอง อ่ะ สุดท้ายครับ ข้อที่สี่ครับ วันนี้จะได้สั้นหน่อย ข้อที่สี่โจทย์ไม่ให้สมการมา ดังนั้นเราจะต้องเขียนเองนะครับ ลองอ่านให้ดี จะต้องใช้อากาศกี่กรัม เพื่อเผาไหม้ถ่านหิน จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามกับสิ่งที่โจทย์ให้มาถูกไหมครับ สองอัน นะ หากับให้แล้วกันครูเขียนสั้นๆ อันนี้หา อันนี้ให้ แต่ข้อมูลเพิ่มเติมโจทย์เขาบอกเราต่อว่า ถ้าถ่านหินประกอบด้วยคาร์บอนร้อยละ เก้าสิบห้า และส่วนที่เกิด ไม่เกิดการเผาไหม้ อีกร้อยละห้าโดยมวล แสดงว่า ที่ไม่เผาไหม้เนี่ยร้อยละห้าแต่ที่เผาไหม้อ่ะมันคือคาร์บอน เห็นไหมครับ เพราะสมการเราจะเอาถ่านหินมาเขียนไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ่านหินไม่ใช่ธาตุหรือว่าสารประกอบ แต่ว่ามันเป็นสารละลายที่มีหลายๆตัวปนกันอยู่ข้างใน แต่ครูจะต้องเอาคาร์บอนต่างหากที่อยู่ในถ่านหิน มาเขียนสมการ นะครับ นะซึ่งสิ่งที่เราควรจะรู้เพิ่มเติมนิดนึง การเผาไหม้ทุกครั้งนะครับ จะต้องใช้ออกซิเจนในอากาศ นะเพราะออกซิเจนช่วยให้ไฟติด เพราะฉะนั้นจะต้องใช้ออกซิเจน ในอากาศเสมอ ก็สมการก็เลยมีออกซิเจนอยู่ด้วยนะครับ และการเผาไหม้เชื้อเพลิงส่วนใหญ่ ผลิตภัณฑ์ที่ได้ถ้าเป็นการเผาไหม้แบบสมบูรณ์ มันก็จะต้องเกิดเป็น คาร์บอนไดออกไซด์ นะครับ มันข้อนี้ถึงโจทย์ไม่บอกก็น่าจะตีความว่าเป็น ซี โอ ทู ก่อน โอเคนะครับ นี่คือสมการที่เกี่ยวข้องในข้อที่สี่ ซึ่งก็จะพบว่าสมการนี้ดุลแล้วด้วย อ่ะ บรรทัดแรกก่อนครูเขียนความสัมพันธ์เหมือนเดิมนะครับ จะเขียนอะไร สิ่งที่โจทย์ถามกับให้แต่โจทย์ถามอากาศ เราเขียนอากาศไม่ได้เพราะว่าในอากาศไม่มีอยู่ในสมการเคมีของเรา แต่จากประโยคสุดท้ายนะครับ เราจะเห็นว่าเขาเขียนว่าอากาศมีออกซิเจน เป็นองค์ประกอบอยู่ร้อยละยี่สิบสามโดยมวล แสดงว่าเราสามารถหาเป็นออกซิเจนออกมาได้ก่อน แล้วเมื่อได้ออกซิเจนปุ๊บเราค่อยเปลี่ยนอากาศตอนหลัง ดังนั้นเราสามารถเขียนความสัมพันธ์ที่เป็นออกซิเจนได้ นะครับ แต่สิ่งที่โจทย์ให้มาคือถ่านหิน เราก็เขียนไม่ได้ แต่เรารู้ว่าในถ่านหินมีคาร์บอนอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเขียนคาร์บอนแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนกลับไปกลับมาระหว่างคาร์บอนกับถ่านหินได้ ดังนั้นความสัมพันธ์ครูจึงเขียนคาร์บอน กับออกซิเจนครับในข้อนี้ และถ้าเราดูจากโจทย์ โจทย์พูดถึงมวลทั้งหมดเลย เพราะมีหน่วยเป็นกรัม เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ ระหว่างคาร์บอนกับออกซิเจนก็น่าจะเป็นกรัมด้วย นะครับสำหรับคาร์บอนที่ดูแล้วเป็นเลขหนึ่งกรัมดูมวลอะตอมหรือมวลต่อโมล คาร์บอนก็ สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง นะฮะ โอ สอง ก็เลขหนึ่งเหมือนกัน แต่ O มา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ สองตัวก็ สามสิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นี่คือความสัมพันธ์ในข้อที่สี่ นะครับ โอเคครูมาแสดงวิธีคิดต่อ สิ่งที่โจทย์ถามเป็นมวลของอากาศถูกไหมฮะต้องใช้อากาศกี่กรัม ครูเขียนว่ามวลแอร์ นะครับ เท่ากับสิ่งที่โจทย์ให้มา โจทย์ให้มาคือ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดศูนย์ กรัมของถ่านหิน เขาเขียนสั้นๆว่าถ่าน นะครับ อย่างแรกเราจะต้องพยายามเปลี่ยนถ่านหินให้เป็นสารในความสัมพันธ์หรือให้เป็นสารในสมการของเราให้ได้ก่อนนะครับ ก็จะต้องมาดูตรงนี้ใช่ไหม เขาบอกว่าในถ่านหินมีคาร์บอนอยู่ร้อยละเก้าสิบห้า ดังนั้นเราตีความว่ายังไงครับที่เคยเรียนจากบทที่ห้ามาแล้ว คาร์บอนอยู่ร้อยละยี่สิบห้า หมายความว่าคุณมี เอ้ย ร้อยละเก้าสิบห้า หมายความว่าคุณมีคาร์บอนอยู่เก้าสิบห้า ใช่ไหม แต่เป็นโดยมวลดังนั้นเป็นเก้าสิบห้ากรัม และก็ในสารละลายซึ่งในที่นี้คือถ่านหิน ร้อยละแสดงว่าเรามีอยู่ในถ่านหินหนึ่งร้อยกรัม เพราะเราจะมีเลขสองเลขเห็นไหมครับ คาร์บอนเก้าสิบห้ากับถ่านหินหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้น ถ่านหินหนึ่งร้อยครูก็ต้องเอาไปหาร ส่วนคาร์บอนเก้าสิบห้าครูเอาไปคูณ เพื่อครูจะได้ตัดกรัมของถ่านหินไป ตอนนี้ครูได้กรัมของคาร์บอนแล้ว และสังเกตในความสัมพันธ์เห็นไหม เราเขียนคาร์บอนรองรับไว้แล้ว ดังนั้นครูหยิบความสัมพันธ์มาตัดหน่วยได้ต่อ ครูก็สามารถเปลี่ยนจากกรัมของคาร์บอนเป็นกรัมของออกซิเจนได้นะครับ ข้างบนก็จะเป็นหนึ่งคูณสามสิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ข้างล่างก็หนึ่งคูณสิบสองจุดศูนย์หนึ่ง นะ แต่โจทย์ไม่ได้หาออกซิเจน โจทย์หาอากาศอีกทีนึง แสดงว่าเราก็ต้องเปลี่ยนหน่วยอีกหนึ่งครั้งครับ คราวนี้ไปดูความสัมพันธ์ระหว่างออกซิเจนกับอากาศ จากบรรทัดสุดท้ายโจทย์บอกว่าอากาศมีออกซิเจนอยู่ร้อยละยี่สิบสาม โดยมวล ความหมายเหมือนกันเลย คือคุณมี โอ สอง อยู่ ยี่สิบสาม กรัม ถูกไหม และก็มีสารละลายซึ่งเป็นอากาศอีก หนึ่งร้อย กรัม เพราะ โอ สอง เป็น ยี่สิบสาม อากาศเป็น หนึ่งร้อย นะครับ ครูก็ต้องเอา ยี่สิบสาม กรัมของ โอ สอง ไปหาร แล้วก็ หนึ่งร้อย กรัมอากาศไปคูณ เพื่อที่จะได้ตัดกรัมของ โอ สอง มันก็จะเหลือกรัมของอากาศออกมา คำนวณก็จะเป็นคำตอบในโจทย์ข้อที่สี่นั่นเองนะครับโอเค คำตอบที่ได้จะออกมาเป็น หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด กรัมนะครับ นั่นก็คือโจทย์ในแบบฝึกหัดที่ หกจุดสอง ทั้งหมด สี่ ข้อนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในแบบฝึกหัดที่ หกจุดสาม นะครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ